เออเล่น Lethal Company กันกี่โมงเนี่ยปกติ
น่าจะ เย็นๆเนี่ย
เย็นๆใช่ปะ เออเดี๋ยว
อืม
ว่าจะซื้อละ
เดี๋ยว เรียกพนักงานเพิ่ม
อืม
แล้วไปลง mod ด้วยนะ
ฮะต้องลง mod ด้วยเหรอ mod อะไรอะ
ต้องลงไม่งั้นมันคนมันจะเล่นไม่ครบเอ้ยมันจะเล่นเกินสี่ไม่ได้ไงต้องลงด้วย
เหรอ
เดี๋ยวรอชานมาแล้วก็ถามจากชานเหมือนกันให้ลง
โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวกูกดมาก่อนแล้วกัน ปกติมันจะเล่นได้กี่คนถ้าเกิดว่าไม่ลง mod อะ
สี่คนแม็ก
เออนี่ไงคุณชันต้องลง mod อะไรอะ Lethal Company อะ
นี่ทำตามคลิปนี้
ทำตามคลิปนี้
ซื้อมาแล้วเห รอ
The new update came out, version
ซื้อมาแล้ว อืม
โอ้
45, the Frosty
มาโอ๊กมาปอ ทำงานทำงาน
<laughs> ทำงานทำงาน
แป๊บนึงแป๊บนึง
มันปรับ third person ได้ใช่ปะ
หึ ไม่ได้มีแบบเดียว
อ๋อเหรอ
ใช่
เออ
จากที่ไปดูคลิป YouTube มานี่ทำไมบางคนเขา third person ได้วะลง mod เหรอ
มันปรับได้เลยเหรอ
แล้วก็คือไปดูคนที่ตายแล้วไง
ดูคนที่ตายแล้วหรือเปล่า
เหรอ
เออ ถ้าคนตายแล้วมันจะเป็นสเปคคนอื่นได้แต่ว่ามันจะเป็น third person
อันนี้เป็นอุปกรณ์เอาไว้ซื้อของไว้ตรวจเช็คนู่นทุกที่ เช็คดาว
อ๋อ แล้ว
เฮ้ยไอ้หัวหน้างานแม่งไม่สอนงานเลยเว้ยเฮ้ย
แล้วแผงกันเนี่ย
สอนงานใหม่สอนงานเด็กใหม่ดีวะ
แล้วแผงอันนี้ทำไมผม interact ไม่ได้วะ
แผงอันเนี้ยมันเป็นแผงวงจรหลักเว้ยไอ้ปุ่มดำๆอันเนี้ยมันเป็นปุ่มออกยาน
อ๋อ อ๋อ แล้ว
เออคือเราจะต้องใช้ไอ้เครื่องเนี้ยในการกำหนดดาวที่เราจะไปก่อนแล้วเราก็ค่อยออกยาน
อธิบายปุ่ม
อ๋อกดได้แค่
เออ
กดได้แค่สวิตช์คาเมรา
ส่วนในแผงอันเนี้ย ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ลองอ่านดูเป็นสอนเล่นแบบ
อ่ะ
เราไปอ่านดูก่อน
เหี้ยๆลองอ่านดูก่อน
สอนเรื่องแบบนี้ถ้าเราอ่านแล้วเราเข้าใจเกม
เออเนี่ยไอ้ข้างบนตรงเนี้ยไอ้ข้างบนสุดจออ่ะเนี่ยตรงเนี้ย
จะไปทำอะไรยังไง
อ่ะ
มันจะบอกสองอย่างเว้ย
อุ้ย
มันจะบอกว่า
อ่ะ
profit ของวันเนี้ยเราต้องการงบเท่าไหร่ในการผ่านด่านเว้ย
อืม
เออส่วนไอ้ day เนี่ยคือ day คือ เดท รัด เขาเรียกว่าอะไร deadline ถ้าเกิดว่าครบ4
deadline
วันแล้ว profit ไม่ผ่านก็คือแตก
อ๋อ
คือจริงๆอ่ะมันจะ3 วันแต่ว่าอันเนี้ยลง mod
อ๋อจริงๆจะสามแต่อันนี้คือลง mod เนาะ
ใช่เป็น brutal ไง
แล้วอันนี้แผงแล้ว
มันไม่ใช่ lethal แล้วแต่เป็น
แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย
brutal company
เราจะจัดการทุกอย่างผ่านเครื่องนี้ไง
อ๋อ
เราจะจัดการแบบตั้งค่ายานตั้งซื้อของอะไรกัน
ส่วนที่เห็นว่าย้ายของได้ก็คือคนที่เป็นหัวห้องมาย้ายได้คนเดียว
คือเราเข้ามาแล้วอ่ะเราจะต้องหาทางเข้าบังเกอร์เว้ย
อ่า
หน้าที่เราคือไปเก็บขยะ
อ่า
ตอนนี้เรารอของมา
อ๋อ
<laughs> มันหรือว่าจะทับไอ้สัตว์เอ้ย
มันทับได้เหรอเนี่ยไฟฉายมันมีพลังงานหมดได้ไหมเนี่ย
ไปฉายหยิบไปเลย ม ทางนี้ทางนี้บังเกอร์
คลิกขวาจะเป็นสแกนนะตัว
เออคลิกขวาสแกนตวง
เหรอ
ข้างในมีสองขานะ
เย้เริ่มมาก็สองขาแล้วเหรอ
เออข้างในมีตัวสองขานะ
ไปแล้วก็ไป ไปสิ
ไปสิเด็ก
อันนี้มันคือแท่งอะไรวะเนี่ย
อันเนี้ยมันคือขยะไอ้พวกเนี้ยเวลาสแกนเห็นปะมันจะมีสีเขียวๆบอกมี value บอกแล้วมีชื่อของอ่ะ
อ๋อ
ลองเก็บดูอันนี้มันเป็นสองมือถ้าเกิดสองมือแล้วอ่ะมันจะถืออย่างอื่นไม่ได้
เอาไปฟาดอย่างอื่นได้ไหม ฟาดคนได้ไหม
ไม่ได้ต้องวาง
เหรอ
วางกด G
แล้วเรา
โอเค
มีอาวุธอะไรติดตัวบ้างเนี่ย
อาวุธไม่มีต้องซื้อ
เหรอ
ใช่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกดออกเลยกดออก
เอ๊ะ
ไปตามพี่ชายนี่แหละทางนี้แม่งอันตรายเห็นได้ยินเสียงตื้อๆเมื่อกี้ไหมตื้อๆเมื่อกี้เป็นระเบิด
เหรอ ได้ยินได้ยิน
เออมันเป็นระเบิด
มันมีกี่บังเกอร์เนี่ยแถวนี้
มันมีบังเกอร์เดียวแต่มีทางเข้าสองทางมันจะมีทางเข้าหลักกับ fire exit
อ๋ออุ้ย พึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้พวกนี้ไม่เป็นไร
เหรอ โอเค เสียงอะไร
เรียกเสียงหมา หมาหมา
โอ้ชิต มัน
ถ้าเป็นหมาเราต้องอยู่เงียบ
โอเค มันเปิดประตูเข้ามาได้เหรอ
ๆประตูมันจะมีเวลาแต่ว่าสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะหมด
อ่า
ลงมาดูที่จอเดี๋ยว เห็นปะมันจะมีจุดแดงๆอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นจุดแดงๆหมายถึงว่ามันมีมอนเลย
สีฟ้าคือพวกเราใช่ปะ
กดปุ่ม ใช่กดปุ่มสีขาวตรงจอมันจะสวิตช์ไปคนอื่นถ้ากดปุ่มสีแดงมันคือปิด
อ๋ออีกสองคนอยู่ใคร
เห็นปะ
อ๋อได้ยินได้ยิน เห็นแล้วเห็นแล้ว
หมาน่าจะติดบั๊กเลยไม่เป็นไร
อืม
เออถ้าเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมอะรูปสามเหลี่ยมคือ item เออ
อืม อันนี้ปิดเนาะ
ใช่
แล้ว
ไอ้ปุ่มดำๆเนี่ยอย่าเพิ่งกดมันจะเป็น start shift ถ้าเกิดชี้ไปโดนเห็นปะ
เอ้ยเห็นเห็นถ้ากดแล้วก็คือทิ้งสองคนนั้นไว้เหรออ๋อนี่ไงสองคนนั้น
เขานั่งอะไรกันอยู่
เราระวังหมาระวังหมาหมามันติดกำแพงอยู่
อุ
เชียตรงหน้าเลย
ว่าเราไปดีกว่าไหม
แล้วโอ๊กอะ
ไปเถอะไปเถอะ เอ้า
โอ๊กล่ะ
ลาก่อน
เฮ้ยโอ๊กตายแล้วเหรอ เอ้าคุณชาน คุณชาน
เลยให้เอายานขึ้น
The most paranoid employee <laughs> โยส โอ๊กอยู่ในยานเนาะ
ระเบิดวะ
ใช่โอ๊คอยู่ในยาน
ทางนี้ทางตัน
บนรถ
โอ๊คมีไฟฉายปะวะ
วางเนียดได้วางระเบิดลูกนี้นะ
เอ้ยมีเนตด้วยเหรอ
นี่ไงระเบิดลูก
อ๋อ
แล้วชาเดินขึ้นมาหน้าโดนมากกูสาเล็งไว้แล้ว
ไหนวะ เอ้ยเหี้ยเอ้ย
เป็นสลามลามแบบเอ็กซ์ซีฟ
เอ้า
เออเราทำอะไรกับมันได้บ้าง
เราไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยแต่มันทำ damage เราได้ แล้ววิ่งข้ามไปเลยแบบ
เรา
sprint ข้ามไปเลย
ไม่กูล่อมัน
แล้วมันก็ไปตามทางของมัน
นี่ล่อมันมาอยู่น่ะ
อ๋อ
แต่มันก็ไปแล้วมันก็เดินสไลด์
มา อู้
เอ้ยคุณชาน
ยังอยู่ยังอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่
เออเออ
เฮ้ย
สลามมาทางเราแล้ว
มีมอนอีกตัวหนึ่งนะ
มีอีกตัวหนึ่งเหรอ
หลัง
ไอ้นั่นฉลาม
เหรอ
เราล่อสลามออกมาแล้วชันก็หาทางไปต่อแล้วกัน
มามามา มามาดิวะเออมา
ตามกูแล้วจ้ะ
โอ้แม่งเอ้ย
อุ้ยบูทอลมันโหดไปปะวะ
จะมีคนเอาของไปเก็บแล้ว
โอ้โห
ถ้ามึง สกอร์ได้มากกว่าเราอีก
ทางนี้ไปต่อได้นี่ใช่ปะ
โดดไปได้อะแต่ต้องโดด
อ๋อเดี๋ยวลองโดดดู
กูล่อสลามออกไปไกล
อ๋อ
รวมไปผจญภัยต่อแล้วจ้ะ
เอ
ผจญภัยเลยก็ได้กูล่อสลาม
มาทางนี้
กูไม่มีไฟฉายประเด็น
ทางนี้มันไม่มีอะไรแฮะมันวนๆอะ
กูไม่มีไฟฉายไงประเด็นอ่ะ เออ
โอ้ โอ้
เจ็บนะตัว
มันทำ damage ไม่ค่อยเยอะเนาะ หรือเยอะวะ
แต่ตอนนี้มันแดงอะโดนอีกนิดน่าจะตาย
ตรงนี้มีป้อมปืน ตรงนี้มีป้อมปืน เดินเลยนิดนึงมีป้อมปืน วิ่งออกไปเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
เหี้ย เห่าเฉยมันแค่เห่ามันแค่เห่า
อัน
มันแค่เห่า เหี้ย
โอ้โหจังวะ เสียงอะไรเนี่ย
เราเรา เราทำอะไรมันไม่ได้ใช่ไหมเราต้องเลี่ยงอย่างเดียวใช่ไหม
อ๋อไอ้เหี้ยไอ้
เฮ้ยของ
ของ
เออ
เราอย่าทำร้ายมันก็พอ ของเพียบเลย
อ๋อ
ไอ้กูขอหยิบอันนี้แล้วกลับก่อนนะ
เฮ้ยเหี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 ้ย
เฮ้ย เอ้ยใครก็ได้จ้องใครก็ได้จ้องไว้หน่อยไอ้นี่มัน
ตัวอะไรอะ ผมจ้องอยู่
อันนี้มันต้องจ้องอ่ะจ้องไว้ จ้องเอาไว้นะ
เอ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยมีตัวกล่องด้วยเชี่ยเชี่ยอะไรเนี่ย
ไฟ exit อยู่ เดี๋ยวไฟใจเย็นใจเย็นไฟ exit อยู่นี่ไอ้เชี่ยตัว Jester ตวง
ฮะ
พอมันตายไปแล้วจริงเนี่ย
ว้า What the fuck
ไอ้เอ้ย
เชี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย สามตัว
ของอย่างเยอะ
เย็ด
ข้างหลังไม่มีตัวแดกหัวด้วย
ปอโดนอะไรตาย
มีตัวแดกหัวอยู่ด้านหลังด้วย ครับ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไฟ exit อยู่ข้างหน้าเว้ยว่าจะเก็บของแล้วออกไฟ exit เลย
เหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋อกูวิ่งกลับย้อนกลับไปก่อน
ตวงไม่ได้มอง ตวงไม่ได้มองไอ้นั่นไว้ไอ้เหี้ย
คือแบบแม่ง panic อะ
ไอตัวนั้นมันเป็น SCP อะตัวไงตัวที่เป็น
ว่าจะเก็บของไว้แล้วก็แบบค่อยๆถอยออกมา
หัวสปริง
อ๋อ
หัวสปริงมันเป็น SCP ไว้เราต้องมีคนจ้องไว้คนหนึ่ง
ใช่ใช่ คือไอตัวหัวสปริงเมื่อกี้
อ๋อ
จ้องไว้ตลอดห้ามแบบ ห้ามไม่จ้องมันอ่ะ
อ่า
เออถ้าเราไม่จ้องมันอ่ะมันจะขยับ มาฟาดเรา
อ๋อ
เออ เราต้องจ้องมันตลอด
ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ panic ไง
แล้วเมื่อกี้แม่งไปเก็บของหันลงไปเก็บของแล้วก็แบบกำลังจะบอกตัวว่าค่อยๆถอยมาทางนี้เฮีย ลงไปหันลงไปเท่านั้นแหละจะตายเลย
แม่งแบบ ตัวกล่องเมื่อกี้
ประสบการณ์ SCP ครับเนี่ย
ตัวกล่องเมื่อกี้
เฮ้ยมัน
มาทำอะไรได้
อ๋อไอเมื่อกี้ Jester มันจะมีสองสถานะสถานะแรกคือมันยังไม่ทำอะไรเราเว้ยจนกว่ามันจะเริ่มปั่นกล่องดนตรี
เออ เออ
ถ้ามันเริ่มปั่นกล่องดนตรีมันจะมีเวลาประมาณ20-30 วิในการวิ่งหนีออกมา
เออ
เออ แค่นั้นแหละ
จะวิ่งไล่อะง่ายๆคือมันจะวิ่งไล่แบบหนีไม่ได้
เออมันจะวิ่งไล่อ่ะคือไอตัวเมื่อกี้เราไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยว่าไอตัวที่น่ากลัวเมื่อกี้มีแค่ไอเหี้ย
อ่า
SCP เมื่อกี้ไอตัว Coilhead อ่ะ
อ๋อ
ไอเหี้ยบอทเทิลบูเทิลนี่แม่งโหดอยู่นะไอเหี้ยใช้ได้เลยเหี้ยแต่ว่าแม่งน่าจะโหดไปสำหรับตัวว่ะเหี้ย
หนาเปิดมาหมดยากมันก็ไม่เสียหายหรอก ได้ยินเสียงเพลง Jingle Bell ด้วย
ชาติต่างของ แต่เรามืดมากเลยเราไม่มีไฟฉาย
ได้สครูมาหนึ่ง
ไปรอข้างล่างรอคนมีไฟฉาย
อุ้ย
เอ้ยเหี้ย
อุ้ย
อย่ามองอย่ามองอย่ามอง
อย่ามอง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 
เออเออเออ
เหี้ยแม่งมีคนออกไปแล้วไอ้สัตว์ ไปอ่ะ
anyway ผมออกแล้ว
Fire exit มันไม่มีทางเข้าไปหา fire exit อะ
เอาแล้วเอาไปกันหมดเลย
เดีย หนี
เอาพอแล้วเหรอพอแล้วเหรอ
ไม่ว่าได้ของมาหนึ่งแล้ว ผม
Fire exit fire exit ต้องไป fire exit อย่างเดียวนะไม่มีทางเข้าไปหา
อืม
ไม่ไอ้มันขึ้นว่า event they are shy อ่ะเนี่ยไม่ดูโอ้ย
อุ้ย
โอ้ what the ใครรอดบ้างยังรอดกันอยู่ใช่ไหม
อยู่ยังอยู่
อยู่
ยังอยู่
ยังอยู่
เกือบไปได้เหี้ย
โอเค
นอนดิน
ตัวแม่งเจอครบเลยเหี้ย
เกือบไป <laughs> ได้เท่าไหร่ละ
เมื่อกี้คือหนอน
ไม่ครบแล้วปะ
เมื่อกี้คือหนอนจูเนี่ยครบยังอ่ะ
จะครบแล้วปะเนี่ย
คมไหม โอ้ไฟฉาย
ไม่ครบ
ขาดเท่าไหร่
ขาดอีก80
แล้วก็ไปต่อ
ไป เอาไฟฉายแล้วก็วิ่งไปต่อ แล้วไฟ exit เมื่อกี้
ผมไป fire exit fire exit มันไม่มีทางเข้ามันเข้าได้แต่ทาง
ไอ้มี engine หนึ่งอัน engine หนึ่งอันเอาอีกคนเอาไปกัน
fire exit อย่างเดียว
อุ้ยคอยเห็นไอสัตว์เอ้ยตกใจ จ้องไว้จ้องไว้
เอาไว้เอาไว้ ออกมาออกมาออกมาถอยมาถอยมาเลยผมล็อกอยู่
ออกมาออกมามา
โอเค
ถอยมาเลยผมล็อกไปอยู่
ล็อกไว้ ออกเลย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 
โอเค
โอ้ยเกือบนอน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 
เออ
นอนนอนนอน
เออ ฮัลโหลมีใครตายไหม
โอ้วะ
อืม
อ้า ไม่เงย
อืม
แม่งเจอหมาหมามันวิ่งเข้ามาในเนี้ย
ได้หมาวิ่งเข้าไปได้
อืม
อ๋อ
งั้นจะรีบทำขนาดนั้นหมด เดี๋ยววะ พักไปได้บ่ หาย
อ้อ เชี่ยแม่งหมาสองตัว
รถหมูกรอบลง อืม เออ อุ้ย
ผม แบบนี้
หมาถ้ามันมีตัวเดียวเมื่อกี้จุกได้อยู่
แม่งทำไมมันมาสามตัวได้อะ อันนี้ปกติหรือเปล่าเนี่ย
ไอสัตว์สี่ตัว
มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ มีโอกาสเป็นไปได้อยู่ถึงเล่นปกติ
อ๋อ
เอ๊ะครบแล้วมั้ง รอบแรกเรา200รอบสองเรา100กว่ารอบนี้100กว่าเลยครบ
ไอ้เหี้ยเอ้ยสี่ตัวพ่อมึง
อ๋อ one day left
ได้อีกวันหนึ่งด้วยสบาย
ไอ้เหี้ยปอมันรอดปะวะไอ้เหี้ยมันแบบนะ ใช่ไหม
กูเดินเลยแกคุยโทรศัพท์อยู่ไง
เห็นแม่งคุยโทรศัพท์แล้วแบบไอ้เหี้ยไม่รอดแน่เลยหมาคือเมื่อกี้อะแม่งเห็นตวงอยู่ข้างในแล้วแบบตวงแม่งแบบเฮ้ยตัวอะไรวะไอ้เหี้ยแล้วแบบกำลังจะบอกให้เงียบไอ้เหี้ยไม่ทันเลยไอ้เหี้ย
อืม เออ
หมามันไม่มีตาตัวถ้าแบบเจอแบบให้นั่งอะนั่งเฉยๆ
นั่งเงี้ย
อ๋อ
นั่งเฉยๆถ้าเดินเดินหรือพูดห้ามพูดห้ามหยิบของหนัก
ถ้ามีเสียงมันจะ trigger
เออครับ
อืม
ห้ามแบบทำเสียงเลยอ่ะ
อืม
เออ ต้องแบบเงียบๆเลย
มาทำเวลา
มัน
ระวังทรายดูดนะ
ดูยังไงว่าทรายมันจะดูดเหรอ
นั่นไง
หมาทุกคนระวังหมา
ยังไม่ตาย
มีหมาเหรอ
เอ้ยทราย
กระโดดกระโดดกระโดด
อ๋อไม่ทันแล้ว ไม่งเลย เอ้า คุณชาน
เหี้ยแม่งจะขึ้นบันไดนี้ซาด
อ๋อ เราจะรู้ได้ไงว่าทรายมันจะดูดเหรอไม่มีทางเลยเหรอ
ฮะ มันมีดูอยู่สีมันจะคล้ำกว่าปกติ
อ๋อ
เออเฮียโตแม่งแบบเจอทุกอย่างแบบไวมากเลย
เชียร์แม่ง งับน้องโหดไปไหมอะ
หลักสูตร หลักสูตรเร่งรัดไอ้เหี้ย
<laughs> หลักสูตรเลยนึงอะ
เดี๋ยวไปเอา Lethal Company ออกก่อนก็ได้เหี้ย เดี๋ยวจบตานี้ก่อน
เออ
ไปเอาออกก่อน
ปออยู่ไหนอะตอนเนี้ย
กดคลิกซ้าย
ปออยู่ที่เรือแฮะ ไอ้เหี้ยแม่งหมาสามตัว
พกหลังงานอยู่เป็นล้านเลยนะ หลังงานอยู่กันเป็นล้าน
โอ้มีหนอน
โอ้โหเหี้ยหมาตัวพ่อมึง
มีหนอนด้วยเหี้ย
กันเป็นล้านจริงๆ เป็นล้านเลย
ล้านเลย
อ๋อเหยียบพึ่งด้วยเหรอเย้ย
ไอ้เหี้ย
ถ้าออกยานได้ออกยานเลย เย้ยแม่งประมาณ 6ตัว
ปอเอ้ยตวงคลิกขวาคลิกขวาโหวต
คลิกขวาเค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 
เออคลิกขวาค้าง
ออกยานได้ป่ะนะ
เรียบร้อย คลิกขวาค้าง
โอ้
นี่กลับมานี่ก่อน ไอ้พวกหนูหนู
ตายเลย
หนูหนู
ปอไม่รู้ว่า
เอ้ย
เดี๋ยว
โอมตายโหวตคลิกขวาโหวตให้หมด
อ้าว ไม่เป็นตกเป็นแล้ว
อ๋อไอ้ตวง เอ้ยไม่ใช่
โหวตไปแล้วโหวตไปแล้วผมโหวตไปแล้วเหลือโอ๊กเนี่ย
โอ๊ค โอ๊คโหวตเลย
ไม่ผมจะบอกว่าเมื่อกี้ถึงผมไม่โดนหมาผมก็โดนเด็กด้วย
ไอ้เหี้ยมีเด็กด้วยเหรอไอ้เหี้ย
เอามีเด็กด้วยเหรอ
มีสี่สามสี่ตัวเลยเหี้ยแม่งไม่ใช่เด็กคนเดียวสัตว์แม่งโผล่มาสามคนน่ะ
ไม่พูด
โอ้โห
ไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ย
โวยแล้วคือแบบโผล่มาแม่งมีเสียงแบบชึงกูที่แบบ
เย็ดแม่ยืนกันอยู่สี่ตัว
พ่อมึง
โคตรเท่
นี่ครับทางนี้ทางนี้
มันใครวิ่งอยู่
แม่งเอ้ย
เฮ้ยเออใครวิ่งวะใครวิ่งอยู่วะน่ะ
ผี ครับผม
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย หน้ากากแน่เลยสัตว์ นั่นไงกูว่าแล้วหน้ากาก
เออ ปอ
โอ้โห
เหี้ย โหดไ
โหด
เฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเด็กๆเขายืนกันอยู่บนหินแล้วอ่ะกูไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะ
ป
เดี๋ยว เดี๋ยว เด็ก
เออเด็กๆเขายืนกันอยู่สี่ตัว
เออนั่นแหละนั่นแหละปอที่ผมวิ่งเข้าไปตายก็เพราะอย่างนั้นแหละเพราะผมเห็นเด็กก่อนเลย
ไอ้เหี้ยแม่ง
ผมเข้าไปข้างในใช่ไหมเข้าไปข้างในเว้ยสิ่งแรกที่ยินคือเสียงพึ่งขึ้นมาแล้วหันไปเป็นเด็กสี่คนยืนเท้าเอวอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเอาบู
พี่ชาย ว่าไงพี่ชาย
เท่าออกก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วโอเป็นศพไปแล้วผ่านกันไปโอ้โห
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูเอาบูเท่าออกก่อนแบบนึง
อยู่กันเป็นครอบครัวเลย
ไอ้เหี้ย
และ
หมาห้าหนอนแล้วแม่งมีผีอีกไอ้เหี้ยมึง
และ
ทำมาให้ใครเล่นเนี่ยไอ้เหี้ย
ตอนแรกอ่ะพี่รู้เปล่าเด็กมันเห็นผมอ่ะผมก็มองมันสักพักเว้ยแม่งแบบวิ่งเหมือนสนามเด็กเล่นน่ะไอ้เจ๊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 พ่อมึง
ให้กูใช้ชีวิตอย่างไร อยู่กันสี่ตัวยืนเท้าเอว
ไอ้ อ๋อไอ้โอ๊คมันตายก่อนแล้วแม่งค่อยไปสิงปอต่อไอ้เหี้ย
ใช่ก็ผมเห็นสี่คนนะผมก็แบบไอ้เหี้ยเฮ้ยกูจะไปไหนดีวะแล้วพอผมมองเลยสักพักเว้ยเด็กแม่งสี่คนแม่งวิ่งเล่นกันอ่ะจะแบบไงพี่ชาย กูนี่แบบ
ไอ้เหี้ยไม่รู้
สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาบูทัลออกก่อนไอ้เหี้ยบูทัลแม่งโหดไปเหี้ย
ได้ยิน เกม
plus ด้วยนะไอ้เหี้ยอ่ะกูเอาออกละ
พี่ต้องได้ยินเสียงตอนเด็กโผล่มาแม่งดังทางไอ้เหี้ยมัน โอ้
เดี๋ยวผมไปฉี่ก่อน
คือผมไม่กลัวอะไรผมกลัวไอ้เด็กเนี่ยแหละ
ไอ้เหี้ยรับน้องตวงโหดไปไอ้เหี้ย
มันไล่จับ
งับโหดไป
ไอ้เหี้ยไอ้หมาเหมือนอะไม่มีปัญหาเลยเหี้ยเจอเด็กคือกูปล่อยวางไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแบบตอนแรกอะหมาแม่งแบบ จุกหมาอยู่เว้ยแล้วแบบว่าเออเดี๋ยวกูขึ้นสะพานดีกว่าไอ้เหี้ยแล้วกูก็ลืมไปว่าตวงแม่งตายตรงนั้นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเราเป็นคนบอกเองด้วยนะ
เออ
เหี้ยระวังทรายดูด <coughs> แล้วก็เดินลงไปแล้วกูก็ โอ้ ไอ้เหี้ยชาย
<laughs>
ไอ้เหี้ยไม่เอาคอนเทนต์ไม่หยุด
แม่งเอ้ย